หากจะว่าด้วยการยิงจุดโทษ การทำประตูจากการดวลกัน1-1 กับนายทวารในระยะ 12 หลาหน้าปากประตูนั้นก็อาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายที่สุดนะครับในการทำประตูของการแข่งขันฟุตบอลแล้ว แต่แท้จริงแล้วนะครับการยิงจุดโทษนั้นไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด และถือเป็นศาสตร์และศิลปะอย่างหนึ่งในวงการฟุตบอล แน่นอนว่าทุกคนสามารถก้าวออกมายิงจุดโทษได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนนั้นจะได้รับความไว้วางใจ ว่าเขาจะเปลี่ยนมันให้เป็นประตูได้อย่างแน่นอนมันคือการดวลกันที่ดุเดือดไม่แพ้กับจังหวะอื่นๆนะครับและบางทีความกดดันก่อนจะยิงจุดโทษนั้นมันอาจทวีคูณขึ้นยิ่งกว่าในเกมปกติอีกด้วยซ้ำนะครับดังนั้นนอกจากทักษะและความเฉียบคมมือสังหารจุดโทษที่ดียังต้องมีความเยือกเย็นเป็นที่ตั้งด้วยและนี่คือบรรดายอดนักสังหารจุดโทษที่ถูกบันทึกเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลว่าพวกเขาเนี่ยแหละครับคือ 10 สุดยอดนักเตะที่ยิงจุดโทษได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยเป็นเจ้าของ Suzuki Swift GL Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัด พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนน ด้วยความห่วงใยเพื่อความสร้างสรรค์สังคมไทย ภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการ อันดับ 10 โรนัลดินโญ่ 70 ประตู เขาคือสัญลักษณ์ของฟุตบอลสไตล์แซมบ้าด้วยลีลาการลากเลื้อยอันสุดแสนจะเร้าใจบางทีเราอาจจะลืมไปแล้วนะครับว่าเจ้าเหยินน้อยผู้นี้นี่เองที่มีการยิงลูกนิ่งที่เฉียบขาดอีกด้วยทั้งฟรีคิกและการยิงจุดโทษโรนัลดินโญ่มีลูกเล่นที่แพรวๆในสนามนะครับและการยิงลูกนิ่งของเขาเองก็เต็มไปด้วยเทคนิคเช่นเดียวกันด้วยลีลาการเอี้ยวสะโพกที่ไม่เหมือนใครยามสังหารลูกนิ่งจึงทำให้โรนัลดินโญ่บันทึกสถิติการซัดจุดโทษตลอดอาชีพเอาไว้สูงถึง 70 ประตู อันดับ 9 อลัน เชียเรอร์ 72 ประตู การที่เขาคือชายผู้ถูกจารึกให้เป็นคนที่ยิงประตูได้มากที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นตัวชี้วัดอย่างดีนะครับถึงความอันตรายของกองหน้าผู้นี้เขาสามารถยิงได้ทุกจังหวะและอัดแน่นไปด้วยจิตวิญญาณแห่งเพชฌฆาตที่พร้อมจะทำประตูใส่คุณทุกเมื่อซึ่งการยิงจุดโทษจากระยะ 12 หลาเองก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ทรงพลังของเชียเรอร์นะครับ 56 ประตูจากทั้งหมด 67 ครั้งในพรีเมียร์ลีกตัวเลขนี้เองนะครับที่เป็นสถิติสูงสุดของลีกที่จบจนปัจจุบันนั้นหลังจากที่แขวนสตั๊ดไปกว่า 20 ปีก็ยังไม่มีใครทำลายลงได้เดี๋ยวดูที่วิธีที่แกยิงสิครับตาข่ายแทบขาด อันดับ 8 อเลสซานโดร เดล ปิเอโร่ 77 ประตู เขาคือจอมเทคนิคผู้ปราดเปรื่องจากกาโชเซเรียอาณเวลาหนึ่งชายผู้นี้คือสุดยอด playmaker ที่หาตัวจับยากเขาสามารถทำเรื่องยากๆในสนามมากมายให้ออกมาดูง่ายและนั่นคือหนึ่งในเหตุผลหนึ่งที่เดล ปิเอโร่นั้นยอดเยี่ยมแต่นอกเหนือจากเทคนิคชั้นยอดในสนามนะครับป๋าเดลเองก็เป็นมือสังหารจุดโทษชั้นยอดเช่นเดียวกันเขาคือหนึ่งในคนที่ยิงจุดโทษให้อิตาลีคว้าแชมป์โลกปี 2006 และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าตำนานยูเว่ผู้นี้ซัดจุดโทษพลาดไปเพียงแค่ 15 ครั้งเท่านั้นตลอดอาชีพ อันดับ 7 โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ 82 ประตู เลวานโกสกี้นี่คือฉายาที่เขาได้รับมาจากอดีตเพื่อนร่วมทีมจอมกวนอย่างโทมัส มุลเลอร์ มันคือฉายาที่บ่งบอกได้เป็นอย่างดีเลยนะครับว่าเลวานนั้นคือเครื่องจักรถล่มประตูชั้นยอด เขาสามารถทำประตูได้จากโอกาสเพียงน้อยนิด และตอนนี้เขาก็พิสูจน์แล้วว่าไม่ว่าตัวเขาจะอยู่กับทีมไหนในสถานการณ์ใด เลวานดอฟสกี้ก็ยังอันตรายและผลิตประตูให้กับต้นสังกัดได้เรื่อยมา ไม่ว่าจะเป็นการยิงในจังหวะปกติหรือแม้กระทั่งจุดโทษ ที่เจ้าตัวเองก็มีสถิติที่ยอดเยี่ยมนะครับในอัตราการเปลี่ยนเป็นประตูที่ 82-9 ครั้งเท่านั้นเอง อันดับ 6 ซลาตัน อิบราฮิโมวิช 85 ประตู อีกหนึ่งแข้งที่มีคนเกลียดมากพอๆกับคนรัก ซึ่งน่าอาจจะด้วยไลฟ์สไตล์ความหยิ่งยโสความมั่นใจที่สูงซะจนไม่มีใครเทียบเทียมได้ เราเชื่อว่าอาจมีคนเกลียดเขามากกว่านี้หากว่าเขาไม่ได้เก่งจริงอย่างที่พูด ซึ่งสิ่งนี้มันคือเสน่ห์ที่ทำให้หลายๆคนนั้นชื่นชอบเขาเลยแหละครับ ใช่ครับเราบอกไปแล้วว่าฝีเท้าของซลาตันนั้นดีพอๆกับปากของเขา และเมื่อใดก็ตามที่มีเขาเป็นพวกในสนามซลาตันจะเชื่อใจได้เสมอ เขาคือกองหน้าที่สมบูรณ์แบบในหลายๆความหมายนะครับเขาพร้อมทำประตูให้คุณตลอดเวลา และหนึ่งในนั้นก็คือการยิงจุดโทษที่เจ้าตัวนั้นก็เฉียบคมไม่แพ้ใคร นอกจากนั้นนะครับซลาตันยังถูกบันทึกเอาไว้อีกด้วยว่าเป็นนักเตะที่อายุมากที่สุดที่ทำประตูจากจุดโทษในเซเรียอาหลังซัดจุดโทษใส่อูเดเนเซ่ในปี 2023 อีกด้วย อันดับ 5 ฟรานเชสโก ต๊อตติ 86 ประตู เขาคือเจ้าชายหมาป่าแห่งอาร์สโรมาชายผู้ที่เป็นดั่งตำนานของกรุงโรมผู้เป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์และภักดีต่อสโมสร เส้นทางอาชีพของตอตติมันเต็มไปด้วยความโรแมนต์และยอดเยี่ยม เขาคือผู้ครองตำแหน่งมือสังหารจุดโทษอันดับหนึ่งตลอดกาลของโรมาส่วนในทีมชาติภาพจำของเขาก็คือการยิงปาเนงก้าเขี่ยเนเธอร์แลนด์ในรอบรองชนะเลิศยูโร 2000 ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าตลอดอาชีพตอตตินั้นจะพลาดการสังหารจุดโทษไปเพียงแค่ 20 ครั้งเท่านั้นนะครับ อันดับ 4 โรแบร์โต บาจโจ 101 ประตู เขาคือชายหนุ่มผู้เป็นตำนานของเซเรียอาหางม้าและตาสีเขียวมรกตของเขาต่างก็ล้วนเคยสะกดแฟนบอลที่ได้เห็นลีลาของเขาในสนามมาแล้วนับไม่ถ้วน และใช่ครับบาโจก็เป็นหนึ่งในสุดยอดมือสังหารลูกโทษเช่นเดียวกัน ตลอดอาชีพเขายิงเข้ามากถึง 101 ครั้งเพียงแต่ว่าลูกโทษที่คนส่วนใหญ่จะจำมันได้ คือจังหวะที่เขายิงข้ามคานในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกปี 1994 ที่ส่งบราซิลเป็นแชมป์ อันดับ 3 Lionel Messi 110 ประตู เราเชื่อว่าแฟนบอลในเจเนเรชันปัจจุบันอย่างเราๆต่างก็รู้ดีว่า Lionel Messi นั้นยอดเยี่ยมเพียงใดเขาคือชายผู้เต็มไปด้วยพรสวรรค์อย่างแท้จริง เขายิงประตูได้อย่างบ้าคลั่ง หรือจะจ่ายบอลก็ทำได้อย่างเฉียบขาด ในด้านเกมรุกเมสซี่คือคนที่ครบเครื่องที่สุดในโลก เขายิงประตูได้จากทุกจังหวะและหนึ่งในนั้นก็คือการยิงจุดโทษที่แม้ตอนนี้เขาจะเป็นอันดับ 3 ด้วยตัวเลขที่ 110 ประตู แต่ใครจะรู้ว่าอีก 1-2 ปีหลังจากนี้ ตัวเลขนี้มันจะไปจบลงที่ตรงไหน อันดับ 2 โรนัลด์ คูมัน 113 ประตู ในฐานะกองหลังตัวเลขนี้มันบ้าชัดๆนะครับใช่ครับเขาคือสุดยอดกองหลังของยุคนั้นไม่ใช่เพียงแค่เกมรับที่คูมันโดดเด่นเกมรุกเองเขาก็มีจังหวะที่ขึ้นมาทำประตูได้อยู่บ่อยๆไม่ว่าจะทั้งใน open play ฟรีคิกหรือจุดโทษมันบ้ามากๆนะครับที่เราได้เห็นชื่อของกองหลังมาอยู่ในระดับสูงแบบนี้แต่นี่คือเรื่องจริงนะครับและการวิ่งเข้าไปซัดลูกนิ่งที่โคตรจะทรงพลังของคูมันนั่นแหละครับที่ส่งเขาขึ้นมาอยู่สูงถึงเพียงนี้และไม่ใช่แค่จุดโทษเพราะคูมันคือกองหลังที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดในโลกเลยนะครับ มากันที่อันดับ 1 คริสเตียโน่ โรนัลโด้ 163 ประตู พูดกันตามตรงนะครับคริสเตียโน โรนัลโดผู้นี้นั่นแหละครับที่ถูกค่อนคอร์ดมากที่สุดในโลกว่าประตูของเขานั้นมีแต่จุดโทษโอเคครับนั่นอาจจะจริงส่วนหนึ่งที่โรนัลโดเนี่ยยิงประตูจากจุดโทษบ่อยมากเพียงแต่ว่านั่นมันก็แค่ส่วนหนึ่งของ 901 ประตูตลอดอาชีพของเขาเท่านั้นนะครับแต่หากจะมองกันอีกมุมการที่มีใครสักคนไว้วางใจให้คุณยิงจุดโทษมากขนาดนี้นั่นหมายความว่าคุณเองต้องเป็นที่เชื่อถือของทีมอย่างมากเลยทีเดียวและพวกเขาก็ต้องมั่นใจอีกด้วยว่าคุณจะเปลี่ยนมันเป็นประตูได้สำเร็จซึ่งคริสเตียโน โรนัลโดคือชายผู้ทำสิ่งนั้นได้และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax